สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะฝึก ขั้นตอนของการ U-turn กลับรถนะครับ บนถนนสุขุมวิทนะครับ ข้างหน้าเป็นที่กลับรถ ก่อนที่จะกลับรถนะครับ ให้ตัวรถทางด้านซ้ายนะครับ ชิดมาทางเส้นสีขาวทางด้านซ้ายนะครับ แต่อย่าล้ำเข้าไปนะครับ ถ้าล้ำเข้าไปจะอันตราย ตอนนี้ใช้รถกระบะนะครับ ช่วงรถจะยาวนะครับ ก็ตอนนี้สามารถใช้เกียร์ 2 ได้เพราะรถไม่ได้บรรทุกของหนักอะไรนะครับ จังหวะที่เราจะหมุนพวงมาลัยได้นะครับ ก็คือตรงที่หัวไหล่ด้านขวานะครับ อยู่ตรงขอบฟุตบาทนะครับ ขอบมุมด้านบนเอาหมุนเลยครับ ปล่อยรถช้าๆนะครับ ไปเลย นะครับ ระวังนะครับ ระวังรถไหลเอาไปครับ ปล่อยครับเบาๆ ดูรถด้วยระวังนะ ปล่อยคลัตช์สั่นก่อนนะ ปล่อยคลัตช์สั่นก่อนระวังมอเตอร์ไซค์ด้วย ปล่อยคลัตช์ครับ ระวังด้วยครับ รถเราจะอยู่เลนกลางนะครับ ไปเลยนะครับ ออกไปอยู่เลนกลางไว้เลยครับ เลนกลาง เอาขึ้น เร่งต่อเลยครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ออกไปอยู่เลนขวานะระวังมอเตอร์ไซค์ด้วย มอเตอร์ไซค์แทรกมานี่ ใช้เกียร์3ก่อนได้ ใช้เกียร์3ก่อนได้ครับ วางแล้วขึ้นตรงๆ ขึ้นตรงๆ โอเค เดี๋ยวเขารถตู้นะ เดี๋ยวให้รถคันสีขาวเนี่ย ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราออกเลนขวาใหม่นะ โอเค ออกเลนขวาเลย สลับมองข้างหน้า โอเค ตอนนี้จะให้ น้อง ฝึกยูเทิร์นนะครับ ก็ให้ตัวรถทางด้านซ้ายชิดเส้นสีขาวทางด้านซ้ายให้มากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้มาด้วยเกียร์3ตอนนี้รถเป็นเกียร์2แล้วนะครับ เราสามารถใช้เกียร์2ยูเทิร์นได้ พอหัวไหล่แล้วนะ อยู่ตรงประมาณขอบปูนนะปล่อยคลัตช์เบาๆครับ โอเคนะหักให้สุดเลยครับ สุดแล้วนะคลายออกสุดครับ ต้องสุดครับแล้วมองรถฝั่งตรงข้ามด้วย ค่อยๆเลี้ยงรถไปช้าๆ ด้วยเหตุผลที่ว่ารถคันนี้เป็นรถกระบะนะครับ เวลายูเทิร์นนะ ตัวรถจะค่อนข้างออกไปอยู่เลนกลางนะครับ เพราะช่วงรถยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ รถช่วงสั้นเวลายูเทิร์น ควรจะยูเทิร์นแล้วให้รถ ชิดทางด้านเลนขวาสุดเกาะกลางถนนไว้นะครับโอเคครับ ไปได้นะครับระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าด้วย มองข้างหน้าไว้นะครับ อยู่เลนกลางไว้ เอาคืนหาเร่งต่อเลยครับ เร่งต่อเนื่องเลย ข้างหน้าจะกลับรถนะครับ ก็ให้ตัวรถทางด้านซ้ายชิดทางเส้นสีขาวทางด้านซ้ายไว้นะครับ แต่อย่าล้ำเข้าไปในเส้นสีขาวนะครับ จะอันตรายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ใช้เกียร์2ครับ เป็นรถกระบะ ช่วงรถจะยาวนิดนึงนะครับ ให้หัวไหล่ทางด้านขวานะครับ อยู่ตรง ขอบฟุตบาทด้านบนเลยนะครับแล้วก็ปล่อยคลัตช์เบาๆนะครับ หมุนพวงมาลัยให้สุดเลยครับ พอหมุนสุดแล้วคลายพวงมาลัยออกมานิดนึงนะครับ อย่าไปรั้งพวงมาลัยสุดไปนะครับทำให้ระบบเลี้ยวเสียเร็วนะครับ ตอนนี้มองรถที่มาจากทางด้านซ้ายด้วยนะครับ รถกระบะนะครับ ช่วงรถจะยาว เวลา U-turn ออกไปแล้วนะครับ ตัวรถจะค่อนข้างไปอยู่เลนกลางนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋ง ช่วงตัวรถสั้น เวลา U-turn แล้วต้องพยายามชิดขวา ที่เลนที่3นะครับเลนที่3ก็คือเลนที่ติดกับขอบกลางถนนนะครับสำหรับรถเก๋งนะ แต่ถ้าเป็นรถกระบะนะครับเวลา U-turn ก็ ตัวรถจะค่อนข้างไปอยู่เลนกลางนะครับเราปล่อยคลัตช์เบาๆนะครับค่อยๆปล่อยคลัตช์เลี้ยงรถไปนะ คราวนี้ต้องดูเลนซ้ายด้วยแล้วต้องดูระวังคันนี้เขาตัดออกมาเลนกลางนะครับ ค่อยๆนะค่อยๆไหลนะครับหลังรถคันไหนดีรอแป๊บนึง ครับหลังรถคันสีดำไหม
ที่ทำได้
ต้องหลังรถคันหลังสีเทาละต้องหลังคันสีเทาดีกว่า ชัวร์กว่า โอเคนะครับเวลาปล่อยคลัตช์นะครับปล่อยคลัตช์เบาๆปล่อยคลัตช์แล้วมองข้างหน้าเลยครับมองข้างหน้าเลยให้อยู่เลนกลางไว้นะ โอเคครับปล่อยคลัตช์ต่อเนื่องเลยครับปลอดภัยแล้วปล่อยคลัตช์แล้วก็เร่งคันเร่งได้เลยนะครับนี่คือรถกระบะนะครับเวลา U-turn ตัวรถจะค่อนข้างมาอยู่เลนกลางเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลา U-turn ออกมานะครับก็ต้องรอให้ว่างถึง2เลนเลยนะครับคลิปนี้เสร็จก็ลองไปทำดูได้นะครับสวัสดีครับ